สวัสดีครับผมหยาที่ดินคุณภาพจังหวัดชัยภูมิโคราชขอนแก่นนะครับ วันนี้พามาชมที่ดินพร้อมบ้านนะครับผมเนื้อที่ สอง ไร่ตำบลหนองข่าอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นบ้านที่สร้างใหม่เลยนะครับ ด้านหน้านะครับติดถนนกว้าง สามสิบสอง เมตร ด้านในกว้าง สามสิบห้า เมตร แล้วก็ความลึกทั้งสองฝั่งประมาณ เก้าสิบเจ็ด เมตรครับ ด้านหน้าบ้านนะครับจะหันไป ทางด้านหน้าภูเขาเลย มีลมนะครับ เย็นแล้วก็พัดผ่านตลอดทั้งปีนะครับ อากาศโปร่งแล้วก็โล่งสบายนะครับ มีเพื่อนบ้านนะครับผมล้อมรอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายหรือว่าฝั่งขวา แล้วก็อยู่ติดกับชุมชนด้วยนะครับ แต่ว่าเป็นบริเวณรอบนอกของชุมชน มีถนนคอนกรีตทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับจะห่างจากคอนกรีตประมาณ สี่สิบ เมตร ฝั่งขวาจะห่างจากคอนกรีตประมาณ หกสิบ เมตรครับ ในรัศมี สาม กิโลเมตรเนี่ยหรือว่าระยะเวลาเดินทางประมาณ ห้าถึงสิบ นาที ไม่เกิน สิบ นาทีนะครับ ก็จะมีโรงเรียนตลาดร้านค้านะครับ โรงพยาบาลหรือว่าสถานีอนามัยนะครับ ศูนย์ราชการของเอ่อตัวตำบลหนองข่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งของบ้านนะครับ ผมก็จะมีเพื่อนบ้านอาศัยอยู่ตลอดทางนะครับ ผมใกล้กับถนนเส้นหลักด้วยนะครับ เส้นที่หนองบัวแดงนะครับ จะวิ่งเข้าไปเกษตรสมบูรณ์นะครับ ถ้าเกิดไปภูเขียวระยะทางประมาณ เอ่อ สามสิบแปด กิโลเมตรนะครับ ถ้าเกิดเข้าในตัวเมืองชัยภูมิก็ประมาณ หกสิบแปด กิโลเมตรครับก็ท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถเดินทางเข้าไปชมบริเวณบ้านได้นะครับ แต่ว่าถ้าต้องการชมภายในบ้านเนี่ยก็นัดเวลาล่วงหน้าไว้สักประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นออกจากหน้าฝนมาแล้วนะครับ สภาพโดยรวมก็ยังมีสีเขียวอยู่นะครับ หญ้าพวกต้นไม้ก็ยังเขียวๆอยู่นะครับก็น่าอยู่พอสมควรนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์ก็ได้นะครับ หรือว่าแอดไลน์มาที่ด้านล่างนะครับผม ก็ขอฝากแปลงนี้ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ